อือหือกัดแล้ว ขอซูมกล้องหน่อยนะ จะได้เห็นแบบ โอ้ยซูมผิดทาง อืม เฮ้ยหลุด ไม่น่าเลยซูมกล้อง อือซูมกล้อง ซูมซักคายเลย <laughs> ซูมกล้องซักคายเลยครับปลาคาย เอาใหม่ อือหือ มันยากหน่อยนะ คราวหลังจะไม่ซูมละ อืม กัดอย่างสวย กัดอย่างงาม ยังกัดอยู่ยังกัดอยู่ กัดอยู่กัดอยู่กัดอยู่คราวนี้ไม่ซูมแล้ว เมื่อกี้ผมซูมครับมันคาย อันนี้ไม่ไม่ต้องซูม ตัวเดิมเลย อืม เฮ้ยปลาผอมๆทั้งนั้นเลยครับ <laughs> น่าจะเป็นตัวเดิมเลยนะครับที่มันกัดผมทีแรก กัดแล้วคายไปรอบหนึ่งนะครับ พอดีผมมัวแต่มาจับกล้องซูมให้เห็นช็อตตอนที่ผมวัดปลานะครับ ปลามันคายไปก่อน นานจัด ตีซ้ำไปที่เก่ายังกัดอีกครับ เพราะว่ารอบแรกที่มันกัดกัดไว้เนี่ย คือ มันยังไม่โดนเบ็ดนะครับ มันยังไม่โดนเบ็ดโอกาสที่มันจะกัดซ้ำเนี่ยก็มีนะครับ อ่า เนี่ยครับ ฟ้าบเข้าไป ศรพิษนะครับ ตัวนี้ เป็นกบยางศรพิษเข้าไปเต็มปากเลย รอบนี้ส่งเนียนๆครับ อ่าสำหรับปลาท้องนานะครับ คือเราตีเนี่ยตามจุดเนี่ย จุดหนึ่งไม่ต้องตีนานนะครับ ก็คืออ่าน้ำมันไม่ลึกมาก เราก็ตีไล่ไปที่หนึ่งสักห้าไม้สิบไม้เราก็ขยับนะครับ ทีละเมตรสองเมตร ขยับตามช่องไปเรื่อยนะครับ ตอนแรกผมก็ตีอยู่ทางซ้ายเนี่ยแหละตีเลาะๆมาเรื่อยๆ จนถึงช่องนี้นะครับ แล้วก็กัดจนได้นะครับนะครับ อ่า โอเค สุดยอดมาก เดี๋ยว ผมขอถ่ายรูปก่อนแล้วกัน นะครับ ปล่อยนะตัวนี้ ได้หน้านี้แต่ผมมาปล่อยฝั่งนี้ โชคดีของเอง นะครับ ไป ก็ผมได้ปลานะครับ ผมปล่อยให้เพื่อนๆเอาไว้ได้ได้ตกกันเองนะครับอ่า ก็ถ้าเพื่อนๆได้ปลาก็อย่าลืม ปล่อยให้ผมไว้ตกบ้างนะครับผมอย่าเอาหมด <laughs> สุดยอดครับ